ดีครับพี่น้อง วันที่16บ่ายๆของวันที่16บ่าย2กว่าๆบ่าย3ล่ะ มีนา63วันหวยออก อยู่ปราสาทขี่เลยมาจากราศีมาที่เขายังชุมหน่อยล่ะ มาพอปราสาท ฮ้อนก็ฮ้อนเมื่อยก็เมื่อย ก็อยากได้ บังคับให้วาง <laughs> ว่าเจ็บซอย กะว่าเสียวเตรียมรถก่อนเด้อพี่น้อง เอาเตรียมกระบะรถก่อนสิเมื่อ <laughs> เมื่อยแห้งเมื่อยแห้งแต่อยากได้ เนาะ เจ็บกำลังจะได้สองสอบพี่น้อง เฮ้ยมากะเห็นปลามันใหญ่นะพี่น้องใหญ่แต่ไป ปลาใหญ่กะหมากใหญ่ดีหมากสัตว์ แห้งดีเนาะไอ้วางเนาะเจ้าเนาะถอดเสื้อซิเลย
เฮ้ย
สุดยอด
ห่อนยังแรงเลย
ฝากถึงอาจารย์ยักษ์นะครับเด้อ แสนเมตรที่ว่าได้ตามเป้าแน่นอน สงสัยยานไปส่งฮอดมาเบื้องอยู่ที่ไปส่งจังไดบุไปส่งเคอรี่บ่ ตอนนี้ก็ได้ไป30เกือบ40สอบเลยเนาะ ก็เอาไว้บ้านน้ำ ผมกำลังได้สอบหนึ่ง อีกสอบใส่เต็มมันก็เห็นสอบนั่นก็คือพวก ต้นย่างครับ หมากย่างหมากย่าง มันต้นย่างหมากย่าง ย่างก็เจ็บได้หน่อยหนึงหมากย่างใบย่างผมยอมแล้วก็ในนอกกล้วยพ้นมาคนนี้ กะว่าเสียวเตรียมถ่ายกับบ้านนี่ละ นี่ ปลาใหญ่เต๋ออยู่ข้างหลังพอปลาย่าง โอ้ปลาสัตว์ปลาสัตว์นี่ อยู่ข้างทางลาดยางเลยครับสองเลน เส้นระหว่าง ยางชุมน้อยกับราศีสไลอยู่ประมาณกิโลเมตรที่10น้อยๆเลยพี่น้องผมก็ บ่ได้จำว่าบ้านใด เลยไปเดี๋ยวผมกับแม่นเบิดเลยครับไป ปราสาท อดใจบ่ไหวที่จะเก็บมันนะเฮ้ย จำเป็นก็ต้องจอดเก็บพี่น้องนี่ โอ้มุกดีเด้อครับเด้อนี่มุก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 ขนาดนี้ แสนต้นไหนแนวครับอาจารย์ฝากถึงอาจารย์ยักษ์ครับ ดร.วิวัฒน์ชัยกันพร แสนต้นได้แน่นอน นี่กำลังออกแล้วนี่ แต่เป้าหมายจะเอาล้านพุ่นละ เอา คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องเด้อ ไปอยากเก็บซอยกะไม่เก็บซอยเลยครับ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับโอเคครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนบัดดีครับเก็บต่อกันเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว ดีครับ